สวัสดีค่ะสาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายง่ายๆกับสาวสูงวัยด้วยท่าออกกำลังกาย 20 ท่าค่ะ cardio 5 ท่าแล้วก็ weight training 5 ท่านะคะ แต่ละท่าเราจะทำอยู่ที่ท่าละ 20 ครั้งค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยใช้เวลาไม่นานบริหารได้ครบทุกส่วน พร้อมแล้วสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 2 ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 3 ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 4 ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้งทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 5 ซ้ายขวานับเป็น 1 ครั้ง ทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 6 ทำท่านี้แบบนี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 7 ทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 8 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 9 ทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 10 ทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 11 ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 12 ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 13 ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งทำท่านี้แบบนี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 14 ด้านซ้าย 20 ครั้ง แล้วค่อยสลับไปทำด้านขวา 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 15 ทำท่านี้แบบนี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 16 ทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 17 ทำแบบนี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 18 ทำท่านี้แบบนี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 19 ซ้าย ขวา นับเป็น 1 ครั้ง ทำท่านี้ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 20 ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ทำท่านี้แบบนี้ 20 ครั้งค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ 20 ท่าออกกำลังกายง่ายๆ ลองทำตามกันดูนะคะ สู้ๆค่ะ